สบายดีลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้กา ไอ้กุ้งเพิ่นกามาฮอดเฮือนเลยเด้อจ้าพี่น้องฮอดเฮือนน้องนัทแล้วบัดนี้กาสิเฮ็ดอันของกินแลงสู่เพิ่นกินเด้อพี่น้องจักสิเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินในตู้เย็นก็จักมีหยังพี่น้องเอิ้นท่าเบิ่งก่อนแล้วก็สู่ซาวแปงกินพร้อม อันนี้ก็บาวเตอร์ก็มาดินำไอ้กุ้งเด้อพี่น้อง ไอ้กุ้ง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
เฮ็ดหยังเด้ให้กินมื้อนี้เนาะ <laughs> เบิ่งอยู่ตู้เย็นก่อนพี่น้อง สู่สาวแปงกับไอ้กุ้ง
เดี๋ยวมากินอย่างนี้สุดกินวันนี้แซ่บๆไหม
<laughs> แม่นซะบ่
เออ
แซ่บซัวฝีมือเฮา
แล้วกันนะกันให้แซ่บสุดต้องพอวัน
<laughs> ฮะ แม่น้อย
สบายดีพี่น้อง
ว่าบ่อยากถ่ายพุงแม่น้อยดิ
น้องนับไปใช่
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังสู่ไอ้กุ้งกินนี่แม่
ผัดกะเพรากับ แกงจืดผักโขมโอ้ไปเอาก่อน
โอ้เฮ็ดหลายเมนูแท้
แกงจืดกระดูกหมูกับผัดกะเพรา ปลาหมึก
โอ้ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมึกกับแกงจืดกระดูกหมูใส่ผักโขมไปเอาผักโขมก่อน
กะเพราหมึก อืม ผักเต็มเลยพี่น้อง
แม่นหุงอยู่บ่เลย
สีต้มอันกระดูกหมูถ่าเด้อพี่น้อง
เออเอาแกงจืดเด้อพี่น้องเด้อ ผักโขมกับผักกาดขาวหัวหนึ่ง
แม่น
อืมแต่เหลือกินแล้วเนี่ยมีหมูพี่น้อง แล้วก็ผัดกะเพราปลาหมึกเอ้ไปเก็บผัดกะเพรากันปลาน้องนัด น้องนัดเขาสิไปเก็บผัดเออไปเก็บใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ ทานเพิ่นกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง เก็บกะเพราใบกะเพราก่อน
ดังไว้เรียบร้อยแล้วไฟกระแดงหุ่นๆเด้อพี่น้อง น้องนัดไปเก็บใบกะเพรา ไปเบิ่งเพิ่นไปเก็บใบกะเพราเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันแม่น้อยก็หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วแหละจ้า มีอยู่บ่ลูกโอ้นี่ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อใบกะเพรา เด็ดได้หลายลูกเอ้ย เพิ่นสิอันโซฝีมือเองบ่นัด เพิ่นสิพัดสู่อันเบา อันเบา กุ้งเสาแปงเนี่ยสิมากินนำเด้อพี่น้อง ส่วนเสาแปงเรามาอันนำมากินข้าวนำมื้อนี้ กินข้าวแรงนำกันพี่น้องเอ้ย
เอากระข้างหมอเด้อพี่น้องแล้วก็สิใส่ขิงใส่กระเทียมแล้วก็ใส่อันใบขี้หูลงไปเด้อจ้าถูกเรียบร้อยแล้วก็ นี่ก็มีผงนัวแล้วก็มีผงชูรส ผงนัวผงชูรสก็คือกันหั่นแหละพี่น้องรสดีว่าผิดเด้อพี่น้อง บัดนี้สิถาน้ำผดแล้วก็สิเอาหมูลงไป ต้มให้มันเปื่อยก่อนนะจ้าหลังจากหลังจากฐานหมอผดแล้วก็น้องนัทก็สิ ซอยปลาหมึกถาเด้อพี่น้อง อืม ซอยปลาหมึกสิเฮ็ดผัดกะเพราสู่หลายหลายคนกินนะพี่น้อง
เบากุ้ง ไอเตอร์อันนั้นเลยลูกเอ้ย
กินโลดเฮาอิ่มแล้ว งั้นกินไปแล้วสุดหนึ่งพี่น้องเฮ็ดให้อ้ายกิน ชีจ้านี่ ซอยไปแบบนี้แล้วเนาะแม่เนาะ
เกียงบ่ เราบ่อยู่ เมื่อปากเซ เอาเมื่อไหร่จะในนาไปตี้เอาเมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ ตัวน้อยเอา ตัวใหญ่เอา
เออ
ใช้จูน้อยดิจ้ะ
เราคือกับค้างไว้นั่นน่ะเด้
เออแล้วเมื่อจะเมื่อไร
หมูประมาณนั้น
เมื่อหมู่บ้านนี่เดี๋ยวเราก็มา
มาเนี่ยมาถ่ายคลิปวะ
กดเลยเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ก็เอาหมูลง
กำลังสิพด เอาหมูลงก่อน
เอาลงต้มไปเปื่อยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ลูกคักอะไรพี่น้อง
หม้อพดเลยเด้
หมอฝดเรียบร้อยแล้วเนาะเบิ่งเปิดเสร็จให้พี่น้องเบิ่งก่อน
อืม
ถาหมูเปื่อยอีกก่อนบ่
ถ้าหมูเปื่อยจักนิดหนึ่งก่อน ระหว่างรออันหมูมันเปื่อยนี่ เพิ่นเขาได้มา พอแล้วเออพอผงนัวน่ะ
ปรุง อันผัดกะเพราผาเด้อพี่น้อง
กะเพราหมึกเด้อพี่น้องซื้อ มาเฮ็ดสุกี้อะไรแล้วมันเหลือเลยมา เฮ็ดคันคันอืมอืมเออพอพอ
กะเพรากิน
น้ำมันหอยใส่ลูกน้องนัดสิ เป็นคนเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเฮ็ดพ่อเออ มันหอยเอ้ยก็วางนี่เลยบ่วงค่ะ
เนาะ
น้องทองค่ะเบิ่งเอื้อยเฮ็ดนะ
เบิ่งแล้วก็ไปเฮ็ดกินเอง ง่ายๆหนึ่ง
พ่อบ่น้ำมันหอยลูก
อ๋อ บ่แซ่บแล้วอย่าว่ากันได้
ไปส่งสะอ้นไปนั่นนางทองโลกวันนี้ฮะ อ่า น้องทองสิเอาน้ำมันหอยไปส่งสะอ้น ผมไป
อ้าลืมซอยอันนี้ไหม มันสิเอาหยังลงไหมหน่อย
หมูพดหมูเปื่อยเรียบร้อยเขาก็เอาผักลงแล้วก็ ซุปแล้วแหล้วพี่น้องแล้วก็สิเฮ็ด ผัดกะเพราบัดนี้ค่ะ เริ่มผัดเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ
ผัดกะเพราพี่น้อง
น้ำมันมันร้อน
พริกกระเทียมลงเลย
ควันบ่ลูก ใส่พริกอันพริกกระเทียมและ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเอาพริกกระเทียมลงเลยจ้ะพี่น้องเลย หามันน้ำหอมก่อนเนาะ
พริกกระเทียมนี่น้องนัดตำเด้อพี่น้องตำเอาเลยจ้า หอมๆก่อน
อืม ดอง
บัดนี้ก็สิเอานี่
หมึกลงเลย
ปลาหมึกลงเลย
พัดด้นๆหน่อยเด้อลูกเด้อ
เพราะว่าปลาหมึกบ่อยากสดปานใดเนาะ
เอาไปไปนี่
อ่า ขาผัดโดน
วางหันก่อนท้องอืม
บัดฮอดหมดนี่ดิ
หอมมามากินน้ำกันเด้อนี่เด้อแล้วเลย นานทางนั้นก็อิ่มแล้ว ถ้าอ้นว่าหอมหอมพี่น้อง
เอาเลยนะ
ชาวแป้งก็อิ่มแล้ว
แต่เป็นว่ายังกินข้าวอยู่
บ่โอ้ น้องทองกับมา ถือผักมายืนเบิ่งวิธีเห็ด น้ำน้องนัดได้จ้ะพี่น้องเด้อ
จะแปลงเราว่ากินข้าวอื่นเราจะมาหลีนำ
บ่อืมอืมอืม
ขัวอีกก่อนพี่น้อง ดนๆนานๆมันจึงบ่อันนั้นบ่คาวเนาะ
จังหอมเลย โอ้ไปตาแซ่บเว้ย ภาพอย่างมัวเด้อตะกี้นี่ขอโทษขออภัยพี่น้อง ผัดปลาหมึกน้องนัด บอกคุ้งกับลองมาซิมฝีมือ น้องนัดเดิม ขอจะเข้มอยู่หน่อยหนึ่งกุ้งเลย
พูดดิ
พอดีบ่
มึงกับเขาจับพูดดิ
กินข้าวเจ้าเนาะ เอาซุกแล้วบ่นะ เอาอีกหน่อยหนึ่งเนาะให้มันสุกๆก่อน
แต่ละนึง
น้องทองกะ
สบายดีพี่น้อง
เอาขอจานมาพิสูจน์ก่อน
อืมลอง
เอาข้าวเจ้ามาพิสูจน์ปะนะว่าอยากกินข้าวหลายตุ้ยไอ้กุ้งแล้วว่าอย่าน้องนัดจะกินข้าวหลายเด้อว่าเจ้าสิตุ้ยว่าเพิ่นแห้งเอาข้าวเจ้ามามามาพิสูจน์พี่น้อง
ได้ละ
บ่ได้เค็มพอดี
พูดดิแซ่บเลยว่ะ
บ่
เดี๋ยวเขาจับพูดดิแซ่บ
พอแล้ว
พอดีโอเค
แต่ถ้าอันนี้มันสุกจังหน่อยถึงเอาผักลง
เดี๋ยวลูกน้องทองก็ยืนถือถ้วยให้เอื้อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขาที่ดีขนาด
เป็นมือขวา
เออเป็นมือครัว
มือขวาน้องนัท
ของอ่าใบกะเพราลงเลยบัดนี้จ้ะ ก็เป็นที่สุกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ห้องทางนั้นมาว่ากินข้าวแล้วสะแปงจ้ะ
ทางสะอ้วนก็เรียบร้อย
พระอ้นก็เรียบร้อยหมดทุกคนแล้ว
หอมๆพี่น้อง
เหลือแต่เบากุ้งแล้วก็หลานชายอีกคนหนึ่ง มา
สีเสิร์ฟเด้อพี่น้องมากินอิ่มเลยกินหลายแค่อยากตุ้ย เอาลายบ่เขา
เออก็ เบากุ้งครับตักกันหลาย มันสุกหมดแล้วบ่ตักลงก็ได้นะ ตักกันนะลูก
เขาเอาเวลาเถอะ
ต้นเวลาเลยค่ะบากุ้ง กับไอเตอร์
เสียบแบกไปก่อนไปลูกไป เสียบแบกเรื่องอันโตโร่
ตักข้าวให้ทุกคน ที่ไม่ใส่น้องนัทไม่ได้กิน
เอาแม่น้องไม่ได้กินบ้าง
เหรอ
อายช่วงแล้วก็บ่กินแล้ว
เอาให้ เป็นย่านอ้วนพี่น้องเอ้ย
อายช่วงว่าอ้วนแล้วก็บ่กินแล้วเนี่ย
มากุ้งว่าโอ้ยกินหลายเด้อมามามาเตอร์มา เออ อานะเขามานั่งข้างคอยให้ให้ไอเตอร์คนนะกุ้งมันมันมีนั่งข้างหน้าอันนั้นให้ไอเตอร์นั่งตัวน่ะมาเตอร์เขาไปนั่งคันนะอ่าเบากุ้งนะ สบายดีรอบสองใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ทำไปได้จ้ะพี่น้อง
ร้านนะพี่น้องเด้อเพิ่น
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้อง
นั่งกะค่ะ กินข้าวจ้า
มาตันเตอร์
ไอเตอร์นำเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นนำมาเนี่ยอ้าวบวมกลาง อ่าตักข้าวลายอยู่เลย กินกินกิน
ลองชิมซีมือน้องนัดก่อน
เออ เอา แกนมาวาง ตั้งวางอย่างเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีจ้าพี่น้อง กินข้าวแรงเด้อมันนี่เฮ็ดหับ
เอาไปเห็นแล้ว
บะกุ้งเกิดแล้ว ไอเตอร์กับ มาสักเครื่องมานี่ฮะ นี่ไร ได้อยู่บ่
บเคลียร์ทอง
ขอเค็มบ่ได้เค็มได้ครับ
นี่เอาบ่วงตัก
นี่เอาบ่วงนี่ท้องท้องเออนั่นแหละ
บ่วงมันจะบน
ช้อนน้องเออ
ตักขึ้นมากินกินบ่เขี่ยในจานเด้อ
เออพอ ห้ามเคลียร์เด้อลูกเด้อนี่บ่วงกลางนี่ตักใส่ ช้อนน้องเด้อน้องนัดลูกดูจักได้
บ่วงกลางตักมาใส่จาน
เอาบ่วงกลางเด้อ
เออได้ครับ
นี่อันนี้อันนี้คือกันนี่เอาบ่วงนี่ตักห้ามใส่บ่วงใส่ตัก เป็นไรเตอร์ ที่มือหลานสาวอันน้องสาวโต ผักผมละลายบ่ คือบ่ตักอันนั้นสองตัวแล้วเนาะแกง อ่ะ เอาบะหมูโท
อืม
ต้องเป็น ตักหมู ผักเอาบ่ผัก เอาเนาะ มันผักอะไรเด้อมันจังดีเด้อทองเด้อ
อืมทางอะไรจ้ะ
แม่น อ้าว อ้าว
เอ็มมันเอ็ม
กินกินกิน
น้องนัดบ่อยากกินพี่น้อง
น้องนัดนั่น สองรอบแล้วพี่น้องเอ้ย
น้อง
เอาอย่างทอง
มา
มาเอ้ย
อืมไม่เหลือแค่ไปเนาะ พอดีเลย นัดเอาน้ำให้แม่ลูก โอ้แซ่บเลย แซ่บพี่น้อง
คนเห็ดก็คือเห็ด
อืมเตอยันบ่บ่ย่องโต ต้องนัดเลย เขาเนี่ย ข้างเนาะ ก็ฝนตกเนาะฝนตกเนาะ แม่แท้แล้วฝนเนี่ย
ลงมาดีแล้ว
อืมอืม แม่นแท้รถเนาะ
มันขึ้นล่มมันขึ้น
มันมีบอก
มือร่มมาแล้วนะมัน มันยังมาถึกแม่น อืม
ผัดกะเพราหมูกรอบมัน
แซ่บได้เตอ
อ่าไปนะคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท พี เอ็น เลยจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าฝากช่องมา
สบายดีขอฝากช่องน้องอนนท์รัชนนท์ด้วยพี่น้องแล้วก็ช่องน้องสาวนครสวรรค์ เค สาม กุ้งบ่อลาว
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง